ยินดีต้อนรับสู่ออโต้เกียร์ช่องของคนรักรถทุกสไตล์ที่เราจะพาคุณอัปเดตข่าวสารรถยนต์ใหม่ล่าสุด รีวิวรถยนต์สุดหรูรถกระบะทรงพลังรถจักรยานยนต์รถบัสรถสามล้อและทุกสิ่งที่เกี่ยวกับโลกยานยนต์ และวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหรูหราระดับสูงสุด กับ Rolls-Royce 5 Super รุ่นปี 2025 รถที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีตในทุกมิติ ผสานความล้ำสมัยเข้ากับเอกลักษณ์ดั้งเดิมของแบรนด์ได้อย่างลงตัว Rolls-Royce 5 Super ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่สง่างามและทรงพลัง โดดเด่นด้วยเส้นสายเรียบหรูที่สะท้อนถึงความคลาสสิกของแบรนด์ ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่มีความคมชัดสูงให้การมองเห็นที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนน กระจังหน้าทรงแพนทอนขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ถูกปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงความอลังการสมชื่อ Rolls-Royce ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วแบบ diamond cut ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความมั่นคงและความมั่งคั่ง ในส่วนของมิติตัวถัง Rolls-Royce 5 Super มีขนาดที่ใหญ่โตตามแบบฉบับรถซาลูนระดับสูง ให้ความยาวตัวรถกว่า 5.5 เมตร และระยะฐานล้อที่ยาวเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารอย่างเต็มที่ ความเงียบภายในห้องโดยสารยังคงเป็นจุดเด่นที่ไม่มีใครเทียบ ด้วยการใช้วัสดุกันเสียงขั้นสูงหลายชั้น ช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ ภายในห้องโดยสารของ Rolls-Royce 5 Super ปี 2025 เปรียบเสมือนห้องรับรองระดับ First Class เบาะนั่งหนังแท้ Nappa เย็บด้วยมือพร้อมระบบปรับไฟฟ้าแบบหลายทิศทาง และฟังก์ชันนวดในทุกที่นั่งพื้นที่วางขากว้างขวางพื้นไม้เนื้อดี และวัสดุตกแต่งภายในที่หรูหราเช่นแผงคอนโซลไม้โอ๊กไฟตกแต่งแบบ Ambient Light และหลังคา Starlight Headliner ที่จำลองดาวเต็มฟ้าเหนือศีรษะสร้างประสบการณ์การเดินทางที่เหนือระดับ ระบบความบันเทิงของ Rolls-Royce 5 Super ก็จัดเต็มด้วยหน้าจอสัมผัสคู่ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bespoke Audio ที่มอบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง ระบบควบคุมทั้งหมดสามารถใช้งานผ่านหน้าจอ กล่องควบคุมส่วนตัว หรือแม้แต่คำสั่งเสียงได้อย่างแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ Rolls-Royce 5 Super มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 Twin Turbo ขนาด 6.75 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 600 แรงม้า แรงบิดกว่า 900 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 4.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดใหญ่เช่นนี้ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ทำให้การขับขี่ลื่นไหลนุ่มนวลและมีความมั่นใจในทุกสภาพถนน เทคโนโลยีความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็จัดเต็ม ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Rolls-Royce 5 Super คือความสามารถในการปรับแต่งได้แบบ Bespoke ลูกค้าสามารถเลือกสีตัวถังวัสดุตกแต่งภายในรูปแบบเบาะและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ได้ตามความต้องการเพื่อให้รถยนต์ทุกคันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใคร ในปี 2025 นี้ Rolls-Royce ได้ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้นในรุ่น 5 Super ด้วยการผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับศิลปะการผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิม มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือประสบการณ์ที่สะท้อนถึงสถานะ ความสำเร็จและรสนิยมที่เหนือระดับหากคุณกำลังมองหาสุดยอดรถหรูที่ให้ทั้งความสบาย สมรรถนะและความสง่างามในทุกมิติ Rolls-Royce 5 Super คือคำตอบที่ไม่มีใครเทียบได้ หากคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์